คนส่งข่าว
ก่อนหน้านี้มีเพจดังออกมาโพสต์ใบ้ว่ามีนางเอกดังระดับประเทศ ขายช่วงล่างครั้งละ 3 ล้านบาท อีกทั้งยังเลือกฝ่ายชายก่อนเอง ขอหล่อและหุ่นดี พร้อมทิ้งท้ายว่าอักษรย่อพอพาน ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนี้นะคะ ก็มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์เดาหาตัวนางเอกมากมาย โดยหนึ่งในนางเอกนั้นมีชื่อสาวตาคม พิ้งกี้สาวิกาด้วยนะคะถูกโยงให้เป็นนางเอกสาวอักษรย่อพอพานที่ขายช่วงล่างครั้งละ 3 ล้านบาท พิ้งกี้สาวิกาได้ออกมาเคลียร์ประเด็นร้อนนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็ปฏิเสธยันไม่ใช่ตัวเองอย่างแน่นอน เพราะช่วงนี้ขายแค่ผิวนั่งแท่นพรีเซนเตอร์ รวมถึงข่าวปาดหน้าเค้กรุ่นพี่ ที่ตนก็เพิ่งทราบว่าหมายถึงตนเอง ซึ่งก็ยอมรับว่าได้งานพรีเซนเตอร์จริง แต่ไม่ได้ปาดหน้าเค้กใครแน่นอน ยันชิลมาก ไม่ซีเรียสกับข่าว เพราะเจอมาทุกรุ่นแล้ว ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ข่าวแค่นี้รู้สึกเบเบมาก แต่หากมีอะไรก็คงชี้แจงไปตามวาระตามกระแสมากกว่า อาจจะเพราะหายไปนานคนเลยคิดถึงค่ะ ก็ขอบคุณที่ยังสนใจ ดีกว่าไม่มีใครคิดถึง แต่ยืนยันว่าไม่ใช่ตนแน่นอน ขอปล่อยผ่านคอมเมนต์แย่ๆ เพราะบางครั้งก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ยอมรับมีกดเข้าไปดูบ้าง แต่ไม่ได้รู้สึกอะไร สตรองมากเพราะอยู่มานานแล้ว พร้อมกับเปิดใจถึงข่าวดีของเพื่อนรักหยาดทิพย์หลังถูกแฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน และออกมาประกาศข่าวดีว่ามีทายาทโดยพิ้งกี้สาวิกาได้บอกเอาไว้บอกว่า รู้สึกดีใจกับเพื่อน เนื่องจากรู้จักและสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆ วันนี้เพื่อนมีชีวิตครอบครัวก็รู้สึกดีใจ และยินดีด้วย ส่วนความรักของตนยอมรับว่ามีคนเข้ามาคุยบ้าง แต่ไม่ได้รีบร้อนอะไร ตอนนี้มีความสุขกับการทำงานมากกว่าค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ